นี่มาของเราเอาพริกไปย่างด้วย ว้าวเป็นไงสีสัน กลิ่นหอมกินแล้วมาแล้ว เป็นไงดูตรงเกลือเกลือเริ่มแตกแล้วกระเด็นละกระเด็นใส่ขาละ ใจเอาข้างในมันเริ่มได้แล้วเนี่ย เอ้ย ว้าว เนื้อเริ่มแตกออกมาแล้ว นี่ พริกเขียวของเราไว้กินกรอบๆอร่อย ย่างเสร็จแล้ว นี่ โอเควันนี้เมนูปลาก็น่าจะเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้ว เมนูปิ้งย่างวันนี้ยังไงก็มาทานด้วยกันนะครับ โอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อบ๊ายบายจ้ะ เป็นไง กรอบแล้ว ดู นี่เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาหนังออกก็กินข้างใน เนื้อขาวๆอร่อยอร่อยนุ่มๆหอม การย่างด้วยถ่าน นี่ดู พริกของเราก็เดี๋ยวเราก็ลอกเสร็จก็ ทำเป็น กับแกล้ม กินกับเบียร์เย็นๆวันสบายๆนี่ดู ควันขึ้นน่ากินโอเค